สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว TikTok ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกระแส TikTok เนี่ยมาแรงมากเลย ดังนั้นนะคะการเพิ่มวิว การเพิ่มฟอลการเพิ่มไลค์นะคะ จำเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเนื่องจาก TikTok นะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเอง และที่สำคัญนะคะ การเพิ่มวิว TikTok ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทย อย่าลืมใส่ @ ด้วยนะคะ จะเป็นบริการของร้าน pumpfollow ค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้บริการวิว TikTok เนาะ และนี่ก็คือวิว TikTok ค่ะเพื่อนๆ ราคาก็คือตามนี้เลยนะ เริ่มต้นที่ 300 วิวนะคะ สูงสุดก็คือ 100,000 วิวค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองใช้บริการที่ 300 วิวก่อนค่ะ พอเลือกราคาได้นะคะ แอดมินเขาก็จะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือรีวิวตัวอย่างของร้านนี้นะคะเพื่อนๆ การันตีนะคะว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ พอเลือกราคาเสร็จนะ ก็โอนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปแบบนี้ได้เลย เพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันที ขั้นตอนส่งลิงก์นะคะ ก็ให้เราเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เลือกคลิปมา 1 อันเนาะ กดจุด 3 จุดนะคะ แล้วก็กด Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์แล้วนะ นำลิงก์ไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราก่อนนะคะ ยอดเดิมอุ้มมีอยู่ที่ 162 วิว เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอยอดขึ้นนะคะ ก็อย่าลืม refresh หน้าจอไปเรื่อยๆนะคะ ยอดเริ่มนะคะคือ 162 วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ยก็กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ การทยอยขึ้นของเขานะคะ ค่อยๆขึ้นแบบในคลิปเลยนะคะ เป็นงานที่เนียนมากๆเลยนะคะ รวมถึงร้านนี้นะคะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริง แล้วยอดก็ขึ้นจริงๆด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราทยอยขึ้นจนครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สรุปเลยนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา คุณค่าที่คุณคู่ควรอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว TikTok ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตา ที่สำคัญนะคะรอยอดไม่นานด้วย หากใครสนใจนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยนะ ที่ LINE @PUMPIGTHAI ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดมาให้ตรงนี้นะคะ แอดกันไปได้เลย เวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมง ว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลยนะคะ แอดมินนะคะมี support เราเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอบไวด้วยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ